สองทัพท้าโถม มาสมทบ เข้ามาเตรียมรบ รับรา ฟังทีแน่ชัด เราจักรพรรดิราชา เหตุใด จึงมามันหมาย
เก่งเหลือเกินเขาว่าเดินบนอากาศจริงหรือจักรพรรดิของพิภพ เราก็ไม่รบหมายรุกรานคิดจะมา
ระวังตัวด้วย
ประหารหัวหาย
แม้จับดาบทำซ่า มาทาสู้ ชะไหนแคว้น ตองอู บังอาจ ท้าทำลบ กับจอมราช กลัวท่านจะพลาดแพ้พ่าย
ทุ่มเทท่วมทนระวังจะพ้นจะทาสร้างความเป็นมาตรฐาน เราจัดกองทัพ ขยับทะยาน แล้วก็ก่อการก้าวไกล
ของที่อยู่บนบ่าไม่อยากจะแบกกูจึงมา ปลดแอกร่างอาย
เป็นหน้าที่เก้าหม่อมฉันพระพุทธเจ้า
ขอบคุณครับขอบคุณ
ศึกครั้งนี้
ย่าสมทรงนะครับ
เมื่อกระหม่อมพาธมินเตือนพระองค์ท่านทั้งสองมันกลับไม่ฟัง
ขอบคุณน้านวลนะครับขอบคุณย่าๆทุกคนนะครับ
ต้องให้ถึงมือองค์จักรพรรดิ เห็นทีว่า ฝ่าบาททั้งสอง คงหนีไม่พ้นความตายเป็นแน่แท้พระเจ้า
แม้ความตายอยู่ข้างหน้า ข้ามาวันนี้ไม่เคยมีคำว่ากลัวอยู่ในหัวสมอง
ขอบคุณคุณแม่นะครับ
หากท่านคิดว่าท่านแน่ ก็เชิญเลย ฆ่ามัน พี่น้อง
ครับผม
นี่มันหนังเหนียวฟันไม่เข้า
แถมยังเหาะเหินเดินอากาศได้พระพุทธเจ้าค่ะ
ฝ่าบาทอยู่ในวงล้อมของข้ากระหม่อมแล้ว วางดาบเถิดเจ้าค่ะ วางอาวุธ
ให้พลเพียงหยิบมือต้องการจะลองดีด้วยกูจักรพรรดิเพชรสิงห์ ก่อนตะวันจะชิงพบ ให้นำเครื่องราชทูลถวายต่อกู หากตะวันชิงพบไม่มีเครื่องราชแล้วก็ นอนรอรับความตายได้เลย
อย่า
พระเชษฐา
ถ้าไม่อยากตาย จำเอาไว้ ฝ่าบาทชอบคนต้องเวลาถ้าเกินเวลา แผ่นดินท่านอาจจะพินาศในพริบตาให้กับแผ่นดินตองอูประเทศ หากตะวันตรงหัว ยังไม่มีเครื่องราชบรรณาการกระหม่อมพร้อมที่นำธนูเพลิง เผาผลาญตองอูให้แหลก เป็นหน้ากลองพระเจ้า
หากเกินแม้แต่เศษเสี้ยววินาทีเดียว เร่งยิงธนูเพลิงได้เลย
ขอเดชะอาชญาโทษไม่ผลกล้า องค์พระผู้ยิ่งใหญ่ในแผ่นดินองค์จักรพรรดิพนมไพร บัดนี้ข้าพเจ้ามังปอมิน ได้นำสิ่งของมีค่ามากด้วยความสำคัญแห่งพื้นแผ่นดินตองอูมาทูลถวายแล้วพุทธิเจ้าค่ะ
สิ่งนั้นคืออะไร
สิ่งนั้น ก็คือพระคณิษฐาของหม่อมฉันนามว่าสุรัตวดีพระเจ้าค่ะ
ถวายบังคมด้วยเพคะ
หม่อมฉันขออนุญาตปลดอาวุธนะพระเจ้าค่ะฝ่าบาท
ดูหรือไอ้ทู หัวใส กระทั่งไอ้ชาย หัวเส มาหวานล้อม หอมเสน่ห์ ที่พื้นเพลง เพิดพิง เราไม่ใช่ชาย ใจเปราะ ที่นางมาเกาะ มันปลิง
พระ เจ้า พง องค์จักรพรรดิ ผู้มี อำ ติเหนือธรณี มองฉัน นั้นมา พึ่งบารมี โปรดอย่า ย่ำยี ใจหญิง ธิดาแท่นของ รองพระคุณ มาพึ่งไปบุญฝ่าบาทสิ้นความประเทือง เมืองทาส ทั้งยุทธศาสตร์ ทุกสิ่ง นึกว่า สงสารลูกนก ท่านอย่า เพิ่งยก ปืนยิง
เมื่อมาพบปะ แล้วอภิปรายพระองค์เป็น ผู้ชายหรือเปล่า นี่จะเอา หรือไม่เอา หรือไม่ชอบยั่วเย้าผู้หญิง เปรียบเหมือนจินดา ราคาแสน ต้องเอามาแขวน คอลิง
เจ้าอย่า มานำยาอ่อน แล้วเอา มาป้อนปากโค เราไม่ใช่ชาย ใจโง่ วิญญาณโค มาสิง เชิญไปบรรทม กับยมทูต ให้ท่าน พิสูจน์ สาวสิง
หม่อมฉันประทานให้เลยพระเจ้าค่ะ
สมบัติของข้า
ถวายบังคมด้วยนะเพคะ
ข้ามีสิทธิ์ที่จะทำอะไรก็ได้
เสร็จเรา
นั่งลง
สุรวดีน้องพี่
สมควรแล้วพระเจ้าฝ่าพระบาท
พี่พาเจ้ามาตายแมันจะมากไปนะจักรพรรดิ แม้กระทั่งผู้หญิง ท่านเป็นชาย ท่านยังเอาชีวิตอีลสตรีแพทย์ได้นี่หรือว่าที่จะขึ้นชื่อว่านักรบ
ถ้าอยากมีลมหายใจก็หุบปากซะ อย่าคิดว่าข้าจักรพรรดิไม่รู้ ว่าพวกมึงจะทำอะไรกัน เอาเถิด จัดพระศพของนางให้สมพระเกียรติ นางมา เพราะนางเสียสละ ดูแลความเรียบร้อยให้ดี ไพร่พลทั้งหมดของเจ้ามังปอมิน ขอให้ตกอยู่ใต้อำนาจของข้า20 ปีเมื่อเวลาใด เจ้าจะพ้นจากทาสแห่งข้าจักรพรรดิราชา จำไว้เถิดว่าพวกมึงทุกตัวตน เปรียบประดุจดังกระพวนที่ปลูกอยู่ปลายเท้าของกู ยามเมื่อกูอยู่นิ่งเฉย มิย่างระบาด พวกมึงอย่าดัง